และสำเนียกในความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้ของพวกเจ้าซะ
มันมิได้เป็นเช่นนั้น พวกข้าไม่มีทางเป็นปรปักษ์กับประชาชนที่รักแน่นอน
สามหาวโป้ปดไม่สิ้นสุดแม้กระทั่งวาระสุดท้าย
พวกเขาเนี่ยแหละค่ะที่เป็นปรปักษ์ของประชาชน
ทำไมมันถึงกลายเป็นเช่นนี้ ตราบสิ้นลมหายใจ ข้ามิอาจคิดทรยศ ต่อความภักดีของพวกเจ้าได้ลงหรอก เหล่าปวงชนเอ๋ย
หลับตาลงเถิดเหล่าเด็กน้อยที่น่าสังเวชแล้วจงตระเตรียมเริ่มใหม่ในคราหน้าอย่าได้หลงกลเป็นหนสองอย่าให้ผู้ใดใส่ร้ายพวกท่านได้อีกเก็บเกี่ยวความรู้ให้มากพอที่จะรู้ทันภัยในอนาคต เพราะครั้งนี้อาจเป็นโอกาสแก้ตัวครั้งสุดท้ายของพวกท่าน
หัว อ่ะก็ยังอยู่นี่ แล้วนี่ห้องนอนกับชุดนอนตัวเก่า เช็คให้แน่ใจก่อนดีกว่า เด็กลงด้วยอย่างนั้นเหรอ คงจะย้อนเวลากลับมาจริงๆสินะ งั้นครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมตายไปหนสองเด็ดขาดถ้าทำตัวหนักแน่นในหน้าที่และชัดเจนในการงานแล้วมันจะลงเอยแบบนี้สู้ซะว่าข้าไปเตรียมทำไร่ทำนาแล้วหนีไปให้ไกลก่อนที่กบฏจะเล่นข้าดีกว่า เดี๋ยว งั้นแสดงว่าคฤหาสน์ข้าเนี่ยก็ยังไม่ถูกเผาใช่ไหม เฮ้ยดีเลย งั้นข้าขอใช้ชีวิตแบบไร้สาระเป็นวันบ้างละกันนะ จริงจังมามากพอแล้วแถมผลลัพธ์ก็ไม่ดีด้วย วันนี้กินอะไรดีนะ อืม โอ้ แม่มึงเด้อ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าการศึกษานะคุณลูกศิษย์